ว้าย อ่า อีนิกมาคนที่อยู่สูงสุดปลอมตัวเป็นโอเมก้าเพื่อจะไปจีบเอลฟ่าเพื่อแล้วตัวยิงเบอร์สี่อะ ให้แม่บอกว่าให้ตัวเองอะเป็นเบต้าห้ามบอกใครเป็นโอเมก้าแล้วกินยาระงับอะ
พี่สินดูท่าโยกหลบศัตรูของไข่มาดูดิ
ไหน
ถ้ามันเลอะเทอะยิ่งเลย แม่งหัวก็อยู่ที่เดิมแม่งแค่ยิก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 เฉยๆอะ ยิงมาเล็งหัวยังไงก็โดนหัวไม่มีทางหลบได้หรอก เลอะเทอะไปทั่วไอ้พวกเนี้ย
ทำได้ปะล่ะทำได้ปะล่ะ
แล้วใครจะทำได้ดูดิไอ้แค่แบบยิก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 อะนะ
อ่ะทำดิทำดิอ่ะทำทำ
ก็
พี่สินเล่นสักสามเกมนะจะไปดูซีรีส์ต่อ
โอ้โหจบแล้ว สุดยอดเรา
โหโคตรโคตรดีเลยอะสาย พี่ไปดูแบบ
หนังซีรีส์วายอะ
ใช่พี่คิด
แนะนำให้อีเกตหน่อยดิอีเกตอีเกตจะไปชอบผู้ชายแล้ว ไปตอกด่าก่อน
เกตจะดูแบบไหนคะแค่นั้นแหละเอ้าพี่ไม่ได้ตามหมู
เรียบร้อยแล้ว
จะดูแบบไหนแค่นั้นแหละ แต่ติแต่วันแต่พี่เปิดใจดูพวกโอเมก้าเอนิกมาไงเบต้าไงล่าสุด
มีคนศัตรูกินคอด้วย
แม่งอ่านซับไม่ทันซับใหม่ชิบหาย
รู้เปล่าโอเมก้าอะไร
มีประโยชน์ครับเคยกินอยู่
แลคตาบูมีเหรอ
มันสับ แบบ สับไม่คุ้นอ่ะเพราะว่าไม่ค่อยเข้าไม่ถึงผู้ชายท้องอ่ะ
ดูดิ
สับมันเยอะอ่ะ
เออเออ เออเออเหมือนเคยได้ยินอยู่
ใช่ มันจะมี <coughs> เอลฟาโอเมก้าเบต้าอินิกมา
มีได้ศัพท์เทคนิคเลย
<laughs>
จะลืมหมดแล้วอ่ะเรียนมาคำนวณ อัลฟา
อันนี้มันไม่ใช่คำนวณไงมันเป็นเพศไงมันเป็นเพศ
ไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วลูก
<laughs> มันมันมันเป็นเพศไง
ไปเรื่อยเดี๋ยวก็จำได้จำไม่ยากหรอก นะ
ไม่ยากไม่ยาก จะมีโอเมก้าโอเมก้าจะแบบ เออ
ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย
โดนลัดแล้ว โดนลัดแล้วเหรอ โดนลัดยัง เออยังยัง
โหดอะ ชิ
มันเป็น feel แบบแบ่งเหมือนแบบเป็นชั้นอะคือเหมือนว่าอีนิกมาจะอยู่สูงสุดเอลฟาเบต้าแล้วก็โอเมก้าเออใครลงมาอีกแล้ว
Watch out!
เอาเบอร์สี่นี่ว่ะโอ้โหตื้นเบิร์ด <coughs> ยิงเบอร์สี่เลยแก
Help! คนเลยเนี่ย
ใครร่วงเบอร์สี่ร่วง
Marked a location.
ไม่ช่วยใครทั้งนั้นครับจังหวะนี้ผมเอาตัวเองก่อนครับ
ลงมาอีกแล้ว แล้วตัวยิงเบอร์สี่อ่ะ
เห็นเห็นยัง
<laughs>
เห็น
มันปาดก่อนไงพี่สินไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมปั๊มเลือด แต่สายมันมันดีจริงมันแบบ เรื่องนี้คือแบบหายใจไม่ทั่วท้องทุกนาทีอ่ะ ลุ้นไปหมดอ่ะ
ฉากวิวมันเยอะเหรอ
ไม่ใช่ฉากวิวมันเยอะมันแบบเป็น feel แบบว่า อ่า อีนิกมาคนที่อยู่สูงสุดปลอมตัวเป็นโอเมก้าเพื่อจะไปจีบเอลฟาเพื่อเบต้าไม่ยอมรับตัวเองว่าเอ้ยไม่ใช่โอเมก้าไม่ยอมรับตัวเองว่าเป็นโอเมก้าเอ้ยไม่ใช่เบต้า
Help!
เบต้า เบต้า <laughs> ไม่ยอมรับตัวเองว่าเป็นโอเมก้าโอเมก้าเขาจะแบบเป็นแบบเหมือนเหมือนหญิงเหมือนเหมือนผู้หญิงที่แบบ เหมือนเป็นผู้หญิง ผู้หญิงเลยแล้วอยู่แบบชนชั้นที่อยู่อยู่ล่างสุดอ่ะเออเป็นอ่อนแอสุดพูดง่ายๆเออแล้วก็จะมีแบบเหมือนกลิ่นฟีฟีโรโมนอ่ะ ใช่เหรอฟีโรโมนปะวะเออแถวๆนั้นแหละคือมันจะมีกลิ่นเฉพาะอะมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของแต่ละคนเลยอ่ะแล้วไม่ยอมรับตัวเองเป็น ให้แม่บอกว่าให้ตัวเองอ่ะเป็นเบต้าห้ามบอกใครเป็นโอเมก้าแล้วกินยาระงับอ่ะ แล้วชอบคนที่ชอบที่เอลฟาที่ไม่ชอบโอเมก้า
นี่พี่ฟังมานะ จำเนื้อหาอะไรไม่ได้เลย
พี่ก็คงมารู้เรื่องอ่าท้าย อี พี หนึ่งพี่แบบอ่ะพี่อ่านซับไม่ทันเพราะว่าด้วยด้วยภาษาด้วยอะไรอ่ะมันใหม่สำหรับพี่ไม่ค่อยพี่เป็นคนไม่ค่อยได้อ่านแบบนี้อยู่แล้ว
สัตว์จะตาย
Help!
ตายแล้ว
หมายยังไม่เข้าใจเลยอะรู้จักแต่โอเมก้าอัลฟาอยู่เนี่ย
ใช่
จำได้เพราะเคยได้ยินมาตอนเรียนแค่นั้นแหละ แต่เพศอะไรเด็กไม่รู้เลยเด็ก
พี่ก็ยังไม่ได้ <coughs> รู้แจ่มแจ้งเพราะว่าพี่ไม่อ่านนิยายไงพี่มาดูหนังเปิดใจแค่เรื่องสองเพราะเรื่องแรกอ่ะมันไม่ได้แบบแนวแนวนี้จ๋าจ๋าเลยเท่าไหร่อะนะผิดเบฟอ่ะ
เออ
มันไม่ได้แบบ แบบ แบบนี้จ๋าเลยยังมีคนปกติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบมาแบบแบ่งแยกเลยอะไรเงี้ย แต่มันเป็นของไต้หวันไง
Awesome.
แต่ว่าพี่รู้เรื่องแรกเป็นของไทยใช่ของไต้หวัน
นี่หาว
แต่ว่าแบบโคตรดีอ่ะ แล้วทีนี้โอ้โหโคตรดีว่าวันนี้อัพตอนแรกเนาะ
โอ้ย
ติด วี ไอ พี อัพสามตอนรวดค่ะสบายพี่เลยใครหัวอะไรมาวะ รู้เรื่อง
อ้าว เบอร์สองตายตอนไหนอะ
โอเคแต่พี่ไปชุบนะ
แม่สายอยู่ใต้อยู่เดี๋ยวสายลงไปชุบไป
ได้ละมันมีคนหน้าพี่แต่ได้ยินเสียงแล้วก็
แล้วไม่พูดไม่กล่าวอะไรเลยนะ
<laughs>
โอ้ยพี่มีคน
ไอ้สายเห็นเรื่องนั้นปะที่มันมาบินมาอีกแล้ว ที่มันมีดราม่า
Watch out!
รีเวรีเวเกตเลิฟอะเห็นปะพ่องูดำอะต้องเห็นผ่านตาด้วยแหละบ้างแหละ
อะไรอะ
I'm recalling a teammate.
ดราม่า อะไร
อะไรอ๋อ
ดราม่าอะไร
Thanks.
อ๋อแบบ ตัวพระเอก เรื่องนี้อ่ะพระเอกพระเอกอ่ะคือเข้าใจว่าเขาเป็นนักแสดงที่คือว่าหน้าตาดีเลยแหละหน้าตาดีทุกคนเลยแล้วเขาไม่ได้ดังขนาดนั้นแล้วว่าแสดงเรื่องเนี้ยเขาดังมากๆแล้วก็เจอเหมือนแฟแบบ feel แบบ แม่จีนอะแม่จีน เออมีคนมาบอกว่าเขาอะแต่งงานแล้วมีลูกมีเมียแล้วแล้วมันก็มีดราม่าเพราะแม่จีนไม่ชอบไง
อ่า
แล้วทีแล้วทีนี้ก็ล่าสุด
อ่า
จันทร์อังคารนี้โดนระงับไม่ให้ฉายซีรีส์
What the fuck
ใช่แต่ว่าอาอาจจะอาทิตย์หน้าอาจจะฉายต่อหรือกลัวพี่กลัวอยู่แต่ว่าจุดเจ้าตัวออกมาโพสต์แล้วว่าเออเขาอะยังไม่ได้แต่งงานเขายังไม่มีลูกนะเขาสถานีนี้คือเขาสถานะโสด
Help!
อีเกต หรือลูก
อืมดี
ว่าเขาอะสถานะโสดอะไรเงี้ย
เจอกัน
<coughs> ไปละ โอ้ย ไปไวอะแล้วอะ
ปล่อยมันไป
นั่นแหละ คือแล้วเรื่องนี้อะแสดงคู่หลักคู่รองอะสาย คือเห็นเหมือนในรูปเหมือนจะตัวเล็กอะ พระเอกร้อยเก้าสิบอะนางเอกร้อยแปดสิบกว่า <laughs>
เออ
แล้วแบบน่ารักมาก ว้าย แต่ช่วงนี้อะไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ไทยอะ ดูแต่แบบ
ไม่มีเลย
มันพล็อตเดิมๆอะ แล้วก็ มันหา <coughs> มันหาดูแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ หาดูแบบเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วอะ ใครบินมาวะ บินหนีอะ
ไม่รู้
ไหน บินหนีบินตามคิดก่อน ฝนตกอะฝนตก ไอ้สายอยู่ไหนวะ ไอ้สายตรงที่ชุบมันมีตรงที่ชุบตะเกีย ไม่เคยสายบนหนึ่ง ตรงที่ชุบข้างหลังเรา <coughs> ที่หอเหรอ ได้ยัง หออยู่เหรอพี่สิบเอ็ดวิอะ เราจะเหาะมาหน้าพี่เราก็ได้นะ มีใช่ไหม พี่ไป เลิศ ไปเลย ไปในวง <coughs> เออแล้วหนังที่พี่ดูอ่ะ ไฟเสน่หาอะที่เป็นโอเมก้าอินิกมา <coughs> มันด้านมีไอ้นักแสดงที่แสดงเรื่องไง Navigate Love อะปีสองพันสิบห้าด้วยอะที่เป็นนายเอกอะโคตรจะดีเลยเหมือนทำให้หายคิดถึงอะ <laughs> ปกติพี่ให้พี่ได้ได้สนทนาพาทีกับเพื่อนหน่อย พี่เป็นผู้เล่าที่ดีถึงจะมีผู้ฟังไม่มากก็เถอะ มาล่วงแล้วสาย ใช่ น่าจะนัดหนึ่งมั้งน่ะ เออ <coughs> หลัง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  ระวังมันชน ไหนขับรถตัวขับรถไปไหนแล้ว ว้ายมันจะชนโอ้ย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  ไหลไหล ไปไหนแล้ว มันขับรถอ้อมหลังแล้วนะขับรถไปไหนแล้วสาย มาคันนี้ใครขับมา <coughs> ตัดวะ สายดันฟ้าซัดพี่ <laughs> พี่ยิงไม่โดนเลย ดันฟ้าซัดพี่ <laughs> เบอร์สี่ด่านฟ้าครับด่านฟ้าตรงเบอร์หนึ่งเลย พี่ขิดไปยืนวัดกับมันแต่แกยิงไม่โดนมันสักสักนัดอะยิงโดนแต่กล่องอะแต่แก เชียร์เชียร์ <laughs> ขอบคุณครับ เราต้องเข้าวงนะเนี่ยใช่ไหมเราต้องเข้าตรง <coughs> อีเวนต์เหรอ เหาะเลยไหม เราต้องเหาะยี่สิบสามวิ เราวางเธอไหมเบอร์สี่ I'm so sorry. Let's go. เราขึ้นอีเวนต์ฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะ มันก็มืดดิเออข้างในห้าตัว หรือว่าอยู่ข้างนอกวะ มันตีล่างวะ ทิ้งของกัน เสียงอะไรใครแปลงลงแปลงร่างใครหอบปะเนี่ย เยี่ยมมาก สินไม่กล้าโผล่เลยว่ะพี่สินไม่เห็นอะไรเลย คนปะนั่นน่ะเขากล่อง ไหนเบอร์สี่ เรายิงกล่องอยู่เลยเจ๊เออ เออไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวตัวนั้นก็จะซัดเรานะให้ชุบตัวเองเสร็จแล้วตัวนั้นนะ เดี๋ยวตัวเดียว ใช่เดี๋ยวตัวที่มันที่จะยิงมันตัวแรกอ่ะมีที่ชุบตัวเอง คนยิ่งยิงไม่โดนอยู่ยิ่งกากอยู่ รู้เรื่องนอกวงอยู่ใต้นี้นี่ เสียงเท้ามันเหมือนอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ อ้าวมันทำไมไม่ปั๊มตัวเองล่ะ ลูก มันไม่ยอมปั๊มตัวเองอ่ะ เต้นเต้น
เจ็บเลยของบ้องเชื่อ
โย่โย่ ชอบแรงต่ำสุดๆ <laughs> มันเหมือน มันเหมือนเราเก่ง <coughs> หูฟังหูฟัง ไปใส่แล้ว